และแล้วนะคะแป้งก็ได้เจอเกมที่สานฝันในวัยเด็กของตัวเองนี่คือเกมขุดสมบัติในสวนหลังบ้านยู ซึ่งเกมนี้นะคะเขาจะให้เราเนี่ยทำการขุดดินแบบ simulator และหาของนะคะที่มีค่าในดินดูสิว่าเราจะสามารถขุดไปได้ลึกขนาดไหนและจะมีสมบัติอะไรฝังอยู่บ้างไม่แน่นะอาจจะเจอทองเจอเงินหรือแม้กระทั่งอาจจะเจอศพก็ได้เอาล่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปขุดในสวนหลังบ้านของเราเลยดีกว่าว่าจะมีของล้ำค่าไหมไปเลย ในระหว่างที่ฉันกำลังกลับบ้านอยู่นั้นเฮ้ยไม่เข้าใจวิชาเลขอันนี้เลยแฮะเฮ้ยเสียงอะไรอะว้าย ลุงขับรถดีๆหน่อยดิ ดูเหมือนว่าจะมีชายแปลกหน้าคนหนึ่ง อยู่ดีๆก็มาเขียนอะไรบางอย่างแล้วก็ตอกตะปูลงไปในป้ายเฮ้ พอฉันเข้าไปดูใกล้ๆปรากฏว่านั่นคือป้ายการขายบ้านค่ะทุกคนราคาแค่ 10,000 ดอลลาร์เท่านั้นเองแล้วเขายังบอกอีกนะว่า ข้างในสวนเนี่ยมันมีขุมสมบัติซ่อนอยู่ รีบซื้อวันนี้รวยวันนี้นะจ๊ะ โอ้ยบ้าแล้วใครจะไปเชื่อ แต่ซื้อมาแล้วนะ <laughs> เอาล่ะฉันได้เตรียมตัวหาอุปกรณ์สำหรับการขุดมาด้วยนี่คือ super mega digger เลยนะเนี่ยเป็นรุ่นแบบ 2.0 มาดูกันดีกว่าว่าเราจะขุดเจอของมีค่าหรือเปล่า ฮ่าฮ่า ว่าแต่เราจะขุดตรงไหนดีละเนี่ยนี่เลยจุดที่เขาบอกว่ามีทองอยู่ อุ๊ย ขอโทษนะที่ ถ้าเกิดว่าฉันจะขุดไปหาทองนี่ฉันขุดได้น้อยขนาดนี้เลยเหรอ โอเคไม่เป็นไรค่อยๆขุดไปเรื่อยๆโอ้โหเจอแล้วครับไม่ใช่ทองนะเจอก้อนหิน เฮ้ยได้ก้อนหินมา1 อันแสดงว่านอกจากจะมีทองแล้วเนี่ยมันอาจจะมีแบบพวกของต่างๆที่พวกคนที่เคยเช่าบ้านหลังนี้มาก่อนเนี่ยทิ้งไว้ในดินก็ได้นะอาจจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าอะไรบางอย่างอะเดี๋ยวเรามาลองขุดไปเรื่อยๆแล้วกันทุกคน โอ้ยขุดไปแบบน้อยมากตอนนี้เนี่ยฉันเอานิ้วโป้งเท้าแยงลงไปเดี๋ยวก็คือยังไม่จมนะ คิดว่า 3-4 เซนนะ <laughs> ดูแบตเตอรี่ครึ่งหนึ่งแล้วเราจะค่อยๆขุดไปเรื่อยๆยิ่งหลุมขนาดใหญ่เนี่ยก็ยิ่งจะหาของเจอเร็วอุ๊ยอ้าวของเต็มโอ้ยให้ตายเถอะทำไมฉันไม่เอากระเป๋ามาด้วยล่ะเนี่ยไหนมาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างถ้ามีเงินนะคะก็สามารถอัพที่ขุดได้ค่ะอัพกระเป๋าแบตเตอรี่หรือว่า jetpack โอ้ว้าวมี jetpack ด้วยเหรอเนี่ยงั้นฉันขออัพเป็นที่ขุดแล้วกันนะอ้าว โอ้โหลืมไปว่าตัวเองมีเงินอยู่0 บาทพระเจ้าเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเราต้องทำยังไงต่อตอนนี้เราลองหาก่อน ถ้า search คอมพิวเตอร์มาแล้วเขาบอกว่าหินที่เราเก็บมาได้เนี่ย3 เม็ดด้วยกันนะคะขายได้3 บาท โอเค งั้นก็คงจะจนแล้วล่ะ จะเท่าทุนไหมเนี่ย เสียไปตั้งหมื่นกว่า ตอนนี้ได้มา3 บาทละ อีกไม่นานทุกคนใกล้รวยละ รอก่อนนะ ได้หลุมค่อนข้างใหญ่แล้วนะคะ เวลาผ่านมาประมาณ2 วันแล้วค่ะ ตอนนี้แป้งได้รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเกมนี้นั่นก็คือเราห้ามเป็นลมในหลุมเด็ดขาดนะทุกคน ไม่งั้นเราจะสูญเสียแร่ที่เราขุดมาทั้งหมดเลยนะคะ ไปกันต่อ เฮ้ยหลุมใหญ่ขึ้น ข้างล่างนี่ดูเหมือนจะมีโคเยอะขึ้นนะ ขายได้ตั้ง2 บาทแน่ เราต้องการแร่ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย เท่าที่แป้งจำความได้คือ เราขุดเจอแร่อันนึงทุกคนมันดูมีความแบบ มีความขายแพงมากเลยอะข้างล่างนี่มีแต่โคนะ เฮ้ย มีก้อนหิน นี่ก้อนหินหนึ่งอันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่อะไรอะสีแดงๆ iron แร่เหล็ก มาดูกันสิว่าแร่เหล็กของเราจะขายได้เท่าไหร่ หูยแร่เหล็กขายได้5 บาท เอาล่ะหนทางการรวยแล้วตอนนี้ 10,000 ที่เสียไป ได้กลับมาแล้วเกือบ20 บาท ขาย คุ้มไหมเนี่ย เอาเงินมาชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่มแบตเตอรี่อีกหนึ่งเท่ากับว่าตอนนี้หลอดแบตเตอรี่ของเราใหญ่ขึ้นเฮ้ยแล้ว jetpack นี่คืออะไรอะ จัดการซื้อ jetpack ด้วยละกัน Jetpack วู้ อู้ บินเล่นไปหนึ่งที เสียแบตเตอรี่ไปครึ่งหนึ่ง ไปกันต่อ คิดไหมว่าวันหนึ่งนี่เราจะต้องมานั่งขุดอะไรแบบนี้อะโอ้โหโคใหญ่มาก เฮ้ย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  นั่นอะไรอะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เครื่องตรวจจับบอกว่าแถวแถวระแวกนี้มีอะไรบางอย่างที่น่าจะมีค่ามากๆ เอาล่ะ ขุดเจอก้อนหินหนึ่ง เราจะขุดไปทางนี้ครับผม ยิ่งลึกลงไปฝั่งนี้มันเหมือนมันจะเจออะไรนะ เฮ้ย iron แต่เครื่องมันยังดังต่อไปอะแสดงว่ามันมีอะไรที่มากกว่า iron อยู่ใต้นี้ โอ้ยสัญญาณอย่างแรง สัญญาณอย่างแรง เขาบอกว่าตรงนี้นะคะ น่าจะมีของมีค่านะ แล้วพอขุดลงมาเนี่ย เฮ้ย มันเจอ iron เยอะมาก แสดงว่าอาจจะเป็นเหมืองทองเก่าหรือเปล่า Oh my god แป้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เราต้องขุดกันไปอย่างต่อเนื่องนะทุกคน ถ้าเจออะไรที่มันแบบเป็นของดีเนี่ย เงียบจุๆไว้ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านได้ยินเสียงสัญญาณแบบนี้แล้วก็มาขุดตามนี่ซวยเลยนะ มาฮะ สัญญาณแรงสัญญาณแรง ขุดลึกลงไปเลย เฮ้ย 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 มี iron หนึ่งอัน แล้วก็มี coal อีกอันหนึ่งเฮ้ยแต่สัญญาณมันยังแรงไม่หายอะหมายความว่าด้านล่างต้องมีอีก ต้องมีอีก เฮ้ยเงิน oh my god ได้เงิน21 บาท โตรวจจับเจอเงินนั่นเอง ของเรายังเก็บได้อีกตั้ง7ชิ้นนะคะทุกคน ขุดลึกลงไปเลย แบตเตอรี่ไม่หมดเราไม่เลิก ไปกันต่อ ขุดเรื่อยๆ เห็นแม่บอกแล้วโอ้โหแม่ไม่เคยเชื่อเลยว่าในสวนหลังบ้านเนี่ยมันมีของดีจริง นี่มันต้องมาขุดหาสมบัติแบบนี้ แป๊บๆเป็นไง ได้เงินมาเกือบคืนทุนค่าบ้านแล้ว จาก 10,000 ตอนนี้เราได้มา50 บาท โอ้โห ไม่รวยวันนี้รวยวันไหนนอ เฮ้ย เฮ้ย นี่ระดับความลึกประมาณ7 เมตร ฉันเจอ copper oh my god เจอแร่ทองแดงครับผม แร่ทองแดงนี่น่าจะขายได้ประมาณแบบ1 ล้านอะเวอร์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 10 บาทนี่ก็แบบดีมีความสุขแล้วนะ นี่โอ้ยเราขุดแร่ได้อีก6 อันทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว copper สุดยอด เดี๋ยวแป้งจะทำการ up นะคะ ไอตัวที่ขุดเนี่ยเป็นอีกระดับหนึ่งคิดว่าน่าจะแรงขึ้นแล้วก็น่าจะหาของได้เยอะขึ้นนะทุกคน รูของเราดูดิโอ้ยตอนนี้แทบจะมองอะไรไม่เห็นแล้ว ดูจากรูระดับนี้แล้ว ถ้าเกิดว่าแม่เดินมาเนี่ยตกหลุมมาที่ขาหักนะเนี่ย จริงๆเราควรทำสัญลักษณ์บอกครอบครัวเราหน่อยไหมว่าตอนนี้เราอยู่ในหลุม เฮ้ยหนทางรวยหนทางรวย ของมีค่าเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้ ขุดเจาะเข้าไปเลย เอาล่ะได้ copper มา1แล้วมีอะไรอีกอุ้ยยิ่งขุดลึกเข้าไป สัญญาณริ่งแรงอุ้ยเจ้าที่แรงแน่นอนตรงนี้ครับผม มา ขุดต่อเนื่อง ขุดต่อเนื่อง ขุดต่อไปอย่างเรื่อยๆ เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าบอกนะว่าทองอะ iron iron นี่ไม่น่าใช่ของดี มันต้องมีอีก ลึกเข้าไป ลึกเข้าไปแบบสุดใจตื่นเต้นนะเนี่ย ตื่นเต้นนะเนี่ย อะไรอะอะไรอะอะไรคือของมีค่าที่มันจับได้ เฮ้ย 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 สีทอง สีทอง กุญแจ เราเอากุญแจไว้ทำอะไรอะ เฮ้ย หรือว่ากุญแจ แถวนี้น่าจะมีกล่องสมบัติอย่างนั้นเหรอ โอ้ว้าว อุ้ย ขอคู่มือการรับมือเป็นคนรวยได้ไหมเนี่ย ซึ่งกุญแจของเรานะคะ ขายไม่ได้ด้วยอะทุกคน มา ตอนนี้ได้เงินมา168แล้ว มาดูกันสิว่าไอ้ไดนาไมต์เนี่ยมันใช้ยังไงนะ เราจะทำการเอาแร่ตรงนี้เนี่ยออกมาให้หมดก่อนนะ และจากนั้นเราจะทำการใส่ไดนาไมต์ลงไปนะคะผม เพื่อทำให้มันเป็นโพรงแบบใหญ่ขึ้น แล้วก็สามารถขุดได้อีกลึกขึ้น โอ้โห ฝั่งนี้ก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ จัดการใส่ไดนาไมต์ลงไปตรงนี้ โป๊ะ ว้ายมาจุดเลย ว้ายแล้ว ขึ้น ขึ้นแป้งขึ้น เอา เอา มันด้านปะเนี่ย โทษนะ มันช่วยเรื่องอะไรอะ ไดนาไมต์มันระเบิดจริงปะเนี่ยดูดิเห็นปะ มันดูเหมือนมันไม่ระเบิดเลยเอ๊ะเดี๋ยว นี่คือเครื่องอะไรอะ Down and up อยู่ดีๆไอ้เครื่องนี้มันก็เนิดขึ้นมามันบอกให้เราลงไปข้างล่างเหรอ up and down เอาล่ะงั้นเดี๋ยวแป้งขอทำการติดไฟไว้ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างมืดมากเลยนะเราจะได้ขุดไปได้ลึกๆกว่านี้ ขุดลงไปเรื่อยๆโอเคครับ จัดไปฮะ เฮ้ยทุกคนคิดว่ามันคืออะไรอะ ดูดิมองจากด้านบนคล้ายๆกับน้ำเต้าอยู่นะ มันเหมือนเป็นก้อน อะไรที่ต้องมีอะไรอยู่ข้างในแน่นอนอะ โอ้ยโอ้ยน่าตื่นเต้นครับน่าตื่นเต้นและถ้าเพื่อนๆล่ะคะเจออะไรใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยอยู่ข้างใต้ดินจะขุดขึ้นมาไหมหรือว่าจะเรียกตำรวจโอ้โหสำหรับแป้งไม่เรียกแน่นอนเราขุดขึ้นมาก่อนดีกว่าเผื่อว่าวันหนึ่งเราจะรวยขุดขอบขอบขุดขอบขอบให้หมดอุ้ยมันขุดยากอะ ขุดยากมากไม่รู้ว่าเราสามารถใส่ไดนาไมต์ลงไปได้เลยไหมนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้ว่าใช่แบบเฮ้ยมีโพรง มีโพรงข้างใน โอ้ my god เราต้องขุดไอ้ของชิ้นนี้ขึ้นมาก่อนจากนั้นไอ้โพรงด้านในนั่นน่ะฉันคิดว่ามันเป็นเหมืองทองชัวร์เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ What นั่น ขุดตะละท่อน้ำบ้านใครปะเนี่ย เฮ้ยทำไงดีทำตัวไม่ถูกแล้วทำตัวไม่ถูกแล้วโอ้ย โอ้ย โหตอนนี้เราเจอของดีเยอะมากทุกคนแป้งอาจจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปนะแต่ว่าเราจะติดไฟไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อให้รู้ว่าจุดนี้คือจุดที่เรา หาอะไรมาก็ไม่รู้แต่ว่ามันก้อนใหญ่มากคิดว่าน่าจะขายได้แพง รีบขึ้นอ๋อ รีบขึ้นไปข้างบนอุ้ยแบตเตอรี่จะไม่เหลือแล้ว เมื่อกี้สิ่งที่เราได้มานะคะส่วนมากเนี่ยจะเป็นsilver copper แล้วก็ iron นะแต่ไอของชิ้นใหญ่นั่นน่ะ แปลว่าขายได้เป็นล้านอะมาเฮ้ยเอาไฟไปอีก2อันปั๊บปั๊บ จัดไป แป้งได้ซื้อไดนาไมต์มาด้วยนะคะ1อันเผื่อว่าเราเจอของแข็งของโหดนะถ้าเกิดว่าเราใช้ไดนาไมต์ตรงนี้ล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นอยากรู้จังเลยว่ามันจะกว้างขนาดไหนนะทุกคน โหนิดเดียวเอง สิ้นเปลือง สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุฉันจะไม่ซื้อไดนาไมต์อีกแล้ว ไร้สาระมาก อ๋อเราใช้เวลาขุดมานานมากทุกคนเรายังไม่เจออะไรเลยแต่สิ่งที่เจอตอนนี้คิดว่านะตรงนี้เนี่ยน่าจะเคยเป็นแลบวิทยาศาสตร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลยเพราะว่าเห็นไหมไอเรดาร์ของเราเนี่ยมันเด้งที่ตรงนี้นะคะผมเนี่ย เฮ้ยมันเหมือนเป็นประตูอะ เรดาร์มันกระพริบแรงมากบริเวณขอบประตูตรงนี้ ดูดิ หรือว่านี่คือแลบลับ SCP มีการทดลองอะไรใต้นี้หรือเปล่า โอ้ยบ้านเรานี่มหัศจรรย์มาก คล้ายกับ อาวุธชีวภาพเลยหรือว่านี่จะเป็นระเบิด เฮ้ย ถ้าเราขุดข้างหน้าออกมาได้แล้วก็ฉันว่า เราน่าจะเอามันออกมาได้หมดนะ เฮ้ย นี่อะไรอะ ก้อน ฮะ ฝั่งนี้ก็มีก้อนอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ดูดิ เหมือนเป็น ใบพัดเหรอ มันคล้ายๆกับอันนั้นเลยอะ นี่อาจจะเป็นชิ้นส่วนบางอย่างของเอเลี่ยนจริงๆตามที่พวกเราได้คาดการเอาไว้ เดี๋ยวนะหรือว่ามันเป็นเครื่องบินโอ้ ว้าว ดูดิ นี่ อุ้ยใบอันเบลเลอร์เลยแต่คิดว่านี่น่าจะเป็นชิ้นส่วนของเครื่องบินแน่นอนอะขุดไปเท่าไหร่ก็รู้สึกเหมือนว่ามันออกมาไม่ได้สักทีแสดงว่าชิ้นส่วนเนี่ยมันยึดติดกันไว้เราควรที่จะมาดูตรงนี้ก่อนนะว่าไอ้ถ้ำนี่เนี่ยมันจะพาเราไปที่ไหน ลงไปใต้ล่างกัน ปั๊บยังพอมีแบตเตอรี่เหลืออยู่นะคะนี่อัปเกรดมาแล้วนะอีกหนึ่งขั้นนะในราคา600 บาทก็สามารถที่จะขุดได้ลึกกว่าเดิมนิดหน่อย ของที่สามารถขุดได้อีก13ชิ้นนะคะยังพอไหวอยู่ เฮ้ยมีป้ายทางเข้าด้วย เอาดิ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไรโอ้โหเชิญชวนให้เข้าไปขนาดนี้ โอ้ทอง ทองนี่เหมืองทองนี่เหมืองทองแน่นอน 100% ถ้ามีทองแบบนี้เนี่ยโอ้โห อันอื่นนี่ไม่อยากได้แล้วครับอยากได้แต่ทองอย่างเดียวจัดไป ขุดเข้าไปในเหมืองทองลึกๆเลยนะคะแป้งเชื่อว่ามันน่าจะทะลุไปอีกฟากหนึ่งของซอยที่มีเซเว่นแน่นอนอะ มีกล่องสมบัติด้วย คุ้มแล้วจริงๆที่ฉันซื้อบ้านหลังนี้มาในราคา 10,000 เหรียญน่ะ ไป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 เปิดทางให้พี่เปิดทางให้คนรวยทึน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 ตึดึตึดึตึนติดอะไรเนี่ยเคลียร์ทางคนรวยจะเดิน ทึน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 ตึดึน โอ้ my god ได้เงิน90 บาทได้ไฟ3อันและได้ไดโนไมต์อีก3ในเมืองทองมันควรมีทองสิ แล้วมันมีแบบนี้แล้วจะรวยไหมเนี่ย รวยชาติหน้าแล้วล่ะแป้งว่า เฮ้ยอย่างน้อย เราเอาของพวกนี้ไปขายที่น่าจะได้ราคาอยู่นะมาดูซิว่าทองจะขายได้เท่าไหร่นะคะทุกคนวู้ฮู้ โอ้ยเฮ้ยแบตเตอรี่กำลังจะหมด ปั๊บ ทองขายได้อันละ50 บาทและนี่เป็นระดับความลึกที่แป้งรู้สึกว่ามันลึกยังไม่ค่อยมากนะคะได้มาชิ้นละ50แล้วถ้าคิดสภาพถ้าเราได้มา10ชิ้นนี่ก็500แล้วนะ จัดไป อย่าลืมที่จะเติม jetpack นะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ เพิ่มเลือด แล้วก็ซื้อไฟอีก2ลุยกันต่อ หลังจากที่เราได้ขุดมาในความลึกลบ33 เมตร ตอนนี้ได้เจอกับวัตถุประหลาดซึ่งคล้ายๆกับอาคารบ้านเรือนนะคะที่อยู่ใต้ดินแป้งไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เราขุดไปถึงไหน แต่ว่ายิ่งเราขุดลึกลงไปเท่าไหร่ ไอ้ฐานตรงนี้เนี่ยมันจะกั้นไม่ให้เราเนี่ยขุดลงไปแบบในบริเวณที่เขาสร้างไว้นะคะ พวกอาคารต่างๆที่ถูกสร้างไว้คือถูกกั้นไว้หมดเลย เราจะลองขุดลงไปลึกลงไปเรื่อยๆแล้วกันนะ นี่แล้วดูสว่านก่อน เราเริ่มใช้เป็นสว่านไฟฟ้าแล้วนะคะ พร้อมกับแบตเตอรี่ที่เต็มเอียดกว่าเดิม มีอะไรใต้นี้อีกไหมเนี่ย ทุกคนคิดว่าไอ้นี่คืออะไรอะ่ะแป้งคิดว่ามันน่าจะเป็น ฐานทัพลับบางอย่างนะ หุย ทอง โอ้โหขุดมาเพิ่งเจอแร่1ชิ้น เฮ้ยเจอแล้ว2ตรงนี้อาจจะเป็นแหล่งทองคำแท้นะคะ เฮ้ย4โห รวยตายเลยดิเดี๋ยวนี้ มา อย่าบอกนะว่าฉันขุดเจอแก่นโลกแล้วเนี่ย นี่ลาวาหรือเปล่า เฮ้ยทำไม มันปะทุแบบนั้นอะ โอ้ my god เดี๋ยวนะ นี่เราขุดเจอระเบิดปะแล้วถ้าเกิดว่าเราขุดลึกลงไประเบิดตุ้มเหมืองพัง เราตายโอ๊ย โอ๊ย หูยร้อน ร้อนตูดมาก คุณกิติคะตอนนี้สภาพเหมืองใต้ดินคือร้อนระอุมากเลยค่ะคิดว่าเราน่าจะเจอกับลาวานะคะเราทำไงต่ออ่ะถ้าเราขุดเจอลาวาแบบนี้เราไปต่อไม่ได้นะเนี่ย แต่ว่าเครื่องเรดาร์บอกให้เราขุดลึกลงไปนะคะค่อยๆเกลี่ยค่อยๆเกลี่ยรอบๆลงไปไหนได้หยุดลงไปอย่าได้หยุด
ลงไปอีก ลงไปอีก
เข้าใจแล้วนะ ไอเรดาร์นี่มันบอกให้เราลงไปแล้วเราจะลงไปยังไงตรงนี้มันติดก้อนหินเบ้อเร่อเลยเนี่ย
ลงไปอีก ลงไปอีก
ถ้าลงไปแล้วไม่เจออะไรล่ะน่าดู โอ้ย ไม่ใช่ว่าลงไปแล้วเจอนรกปะเนี่ย ต้องลึกลงไปอีกนะ โอ้ยมีทางลึกลงไปอีกเพียบเลยแล้ว นี่ขอบอะไรอะ เฮ้ยเหมือนเป็นขอบเหมืองเหมือนเป็นขอบเหมือง ติดไฟอีกอันนึงใช่แป้งว่าใช่แน่ๆเหมือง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  เอาล่ะทุกคน เราเจอเหมืองอีกแล้ว ว้าวรอบนี้นะคะต้องมีกล่องสมบัติอีกแน่ๆมาลุ้นกันดูว่าข้างในจะเป็นอะไรดีนะเนี่ยฉันเอาสว่านมาโอ้โหแล้วรอบๆคือมีทองเพียบเลย ขอให้มีเพชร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  โอ้ยนั่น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 ข้างในมีข้างในมี เฮ้ย แพลตินัมโอ้เจอแร่แพลตินัมแล้วค่ะทุกคนข้างใต้นี้ในระดับความลึกลบ53 เมตรนะคะ แล้วตรงนี้มีกล่องอีกอันนึงโป๊ะ ได้เงินอีก500ไดนาไมต์4แล้วก็มีไฟอีก4เยี่ยม ฮ่าฮ่า โอ้ยลงมามีแต่ความร่ำรวย มาถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูดีกว่าว่าแพลตินัมขายได้ราคาเท่าไหร่ หูยแพลตินัมขายได้เม็ดละ100 บาทค่ะแล้วเมื่อกี้เนี่ยไปได้ทองมา11ก้อนขายเลยตอนนี้มีเงินอยู่ทั้งหมด 1,500 นะคะทุกคนเราสามารถซื้อเจ็ตที่บินได้ไกลแล้วก็บินได้ลึกกว่าเดิมนะแข็งแกร่งกว่าเดิมด้วยถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจัดการอัพสว่านเลยดีกว่านี่ full upgrade ครับเท่ากับตอนนี้นะคะเราสามารถขุดได้แบบแรงสูงสุดๆเลยนะไหนมาดูซิว่ามันแรงขนาดไหนอุ้ย แรงเกินคุณนะ สิ่งที่ติดอยู่ในใจตอนนี้นะคะนั่นก็คือกุญแจเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรเรายังไม่มีทางรู้นะแล้วก็ ทุกคนดูฝั่งนี้ดิ เนี่ยยิ่งลึกลงมาเรื่อยๆเนี่ยเรายิ่งเจอไอ้เหล็กหนาๆใหญ่ๆอันเนี้ยเยอะขึ้นนะคะเหมือนมันปิดกั้นคล้ายๆกับเขื่อนเลยอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรแต่เราต้องจัดการเปิดไฟไว้เรื่อยๆนะโอ้โห เฮ้ย ทอง3ก้อนเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ย เจอทางใหม่เจอทางใหม่ ไอ้อะไรอะอะไรอะ เอ๊ะอยู่ดีๆก็เลือดอาบเท้าเลยข้างล่างตรงนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ มีทอง <gasps> มีเพชร ว้าว โอ้โห ขอแค่มีเพชรเนี่ยฉันสู้ตายอยู่แล้ว นอกจากจะมีก้อนแพลตินัมแล้วนะคะตอนนี้เราเจอก้อนเพชรแล้วในระดับความลึกที่70 เมตรนะตอนนี้นอกจากจะเจอแร่ที่มีมูลค่าสูงแล้วยังหาทางไปต่อไม่ได้นะคะฝั่งนี้มีก้อนลาวาเท่ากับว่าเราไปฝั่งขวาไม่ได้เลย เฮ้ย ได้ diamond มา3อันแล้วอ่ะเนี่ย แล้วก็กระเป๋าเต็มพอดีเราต้องขึ้นไปด้านบน โอ้ยของเต็ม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  เฮ้ย ขายครั้งนี้ได้เงินมา 2,351 บาทค่ะ ในระดับความลึกเท่านี้ได้เงินเท่านี้นี่คือคุ้มมาก เอาล่ะเราอัปเกรดเพิ่มหน่อยดีกว่านะซึ่ง jetpack ของแป้งเนี่ยมันเป็น jetpack แบบกากมากๆนะคะก็เลยอัพ jetpack ไป1นะคะบวกกับแบตเตอรี่อีก1แล้วกันพร้อมกับเราจะต้องเพิ่มเลือดด้วยเพราะข้างล่างมีลาวาชาร์จแบตให้พร้อมไปลุยกันต่อ save ด้วยนะเผื่อตาย <laughs> ตรงนี้แล้วกัน เจาะลึกลงไปเลย อยากรู้จริงๆว่ายิ่งลึกเนี่ยจะเจอของดีไหมเอ้ย อุ้ยร้อนมาก ไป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  ไม่เน้นหาของนะตอนนี้ เราเน้น หาทางไปต่อ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว มีเสียงอะไรแปลกๆดังมาจากใต้ล่างนี้ เฮ้ยเฮ้ย นี่มันรูอะไรกันเนี่ย ฉันว่าฉันคิดไม่ผิดแน่ ดูเหมือนว่าตรงนี้มันจะถูกสร้างขึ้นมา เพื่อกักเก็บตัวอะไรบางอย่าง โอ้ไม่ ไฟติดที่นี่ไม่ได้ ฮัลโหล มีใครอยู่ที่นี่ไหม เฮ้ย ดูแสงตรงนั้นดิ มีแสงไฟ เฮ้ย ตัวอะไรมันขยับอ่ะ มีตัวอะไรอยู่ใต้นี้จริงๆฮัลโหล นั่นใครเหรอ โอ้โห เหมืองทองที่เราคิดว่าน่าจะมีสมบัติเยอะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันจะเจอกับ ตัวตุน ตัวตุนมันขุดเหมืองอะเนี่ย แล้วมันตัวใหญ่กว่าปกติเป็นร้อยเท่าเลย โอ้ไม่ มันมีกันอยู่กี่ตัว ฉันต้องรีบออกจากที่นี่ฉันต้องรีบออกจากที่นี่ อย่าให้มันเห็นเด็ดขาดนะ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ตัวนี้มีแสงตัวนี้มีแสงโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไม่ได้มีแค่หนึ่งมันมีถึงสอง ใช้เจ๊แพงตรงนี้ก็ไม่ได้ ดูเหมือนข้างล่างนี้มันจะไม่มีคลื่นไม่มีสัญญาณมี3ตัวโอ้ my god ขอร้องล่ะให้ฉันได้ใช้ให้ฉันได้ใช้ไดนาไมต์ของฉันได้ไหม มันตามมามันตามมาเรื่อยๆ เฮ้ย ดูเหมือนมันจะไม่ตามแล้ว ใจเย็นๆ ฉันว่ามันต้องมีทางออกที่ไหนสักที่หนึ่งนะ เฮ้ย นี่กล่องสมบัติปะเนี่ย ถ้ากล่องสมบัติแล้วเรามีกุญแจอยู่2อันแสดงว่า yes หนทางรวยของเราบ้านราคา 10,000 กับกล่องสมบัติที่อยู่ใต้ดินนับร้อยปีโอ้โหอะไรมันจะคุ้มไปมากกว่านี้จัดไป และเมื่อฉันลองเอากุญแจไขไปที่สมบัตินั้น ข้างในขอให้มีเพชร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  เฮ้ เฮ้ย เฮ้ย บ่มีอะไรเลยเหรอ โอ้เสียง มันขโมยสมบัติว้าย ตายนั่นแหละท่านผู้ชม และสุดท้ายแล้วชายคนเดิม อ๋อ เขามาติดป้ายแบบนี้หมายความว่า คนที่ถูกขีดคือเหยื่อเหรอเนี่ย และฉันก็กลายเป็นอาหารของเจ้าตุ่นยักษ์ในการทดลองของพวกนั้น ไม่นะ นี่มันบริษัทผลิตตุ่นยักษ์ ว้าว และนี่นะคะก็คือเกมขุดสมบัติในสวนหลังบ้าน เย้ และเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าการซื้อบ้านราคา 10,000 ดอลลาร์เนี่ยมันคุ้มไหมสำหรับการขุดลงไปใต้ดิน จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ขุดไปลึกขนาดนั้นนะ แล้วเราพอแค่แบบขุดแค่เจอเพชรเนี่ย เราก็น่าจะรวยอยู่นะ เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งด้วยนะคะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ย แล้วแป้งอยากรู้จังเลยว่าไอ้ทองเมื่อกี้เนี่ยมันคืออะไร โอ้โห เมื่อเราจบไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เราสามารถมาเก็บ achievement ได้ด้วยนะทุกคน นี่ เกมนี้สนุกมาก บ๊ายบาย
ใครก็ได้ช่วยที
โหด
จัดการมัน
เออ
พวกเธอ
เป็นไรไหมครับ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะ ที่มาช่วยฉันจนทันนะ
คุณคือใครเหรอครับ
ฉันคือนักวิทยาศาสตร์ติ้งหน่อยนะ
ติ๊งหน่อย ติ๊งหน่อย
อ่ะติ๊งหน่อยอะติ๊งนึ่งหน่อยตั้งหน่อยติ๊งนิ่ง